ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมเหรียญเสื้อเกราะของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ ปีในการจัดสร้างเนี่ยปีพ.ศ. 2533 ครับที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญปลอมครับ ปลอมนำมาหลอกขายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นครับที่ชอบของถูกและก็ ไม่ดูจุดตำหนิต่างๆครับก็เลยได้ของปลอมไหมครับ เหรียญนี้ผมเช่ามาด้วยกัน100 บาทครับเป็นเหรียญปลอมครับ ครับถ้าเป็นเหรียญแท้ๆเนี่ยก็อยู่ที่ราคา 5,000 บาทขึ้นไปครับ ครับนี่เป็นเหรียญบล็อกปลอมครับมาชมกันใกล้ๆครับ ด้านหน้าเหรียญครับ ครับให้สังเกตครับ ที่บล็อกปลอมของเหรียญนี้ก็จะมีเส้นแตกไปครับ เป็นเหรียญปลอมครับ ปลอมได้สวยครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ครับ ด้วยราคา100 บาทครับเหรียญปลอมครับ ทำได้เหมือนครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ของเหรียญปลอมครับ ของปลอมเขาก็จะมีจุดตำหนิเหมือนกันครับตรงนี้ครับ เหมือนของแท้ครับ ของปลอมเขาก็ทำเหมือนครับ ครับด้านหน้าของเหรียญปลอมครับ เห็นอะไร เห็นเส้นแตกไหมครับของตัวบล็อกปลอมครับตรงขอบโบไปถึงยันครับ นี่คือตัวบล็อกปลอมครับ ปลอมได้สวยครับสำหรับ เหรียญเสื้อเกราะของหลวงพ่อเปิ่นครับปี2533ครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ